หมอวรงค์ ลั่น ไทยภักดีพร้อมรบกับทุนสีเทา อัดประชาธิปไตยเงินสดนำพาประเทศสู่วงจรอุบาทว์ วันนี้ 16 ธันวาคม 2565 นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook วรงค์ เดชกิจวิกรม โดยระบุว่า #ประชาธิปไตยเงินสด การที่สสลาออกย้ายพรรคมีการควบรวมพรรคกันจำนวนมากช่วงนี้ ทำให้นึกถึงการเมืองที่เรียกว่าประชาธิปไตยเงินสดหรือ Cash Democracy หรือ Cash Politics ทุกอย่างอยู่ที่ข้อตกลงเรื่องตัวเลขเงินสด เหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้น เคยเกิดขึ้นมาตลอด ในระบบการเลือกตั้งแบบบัตร2ใบ เพราะอำนาจต่อรองจะไปอยู่ที่ตัวสสมุ้งบ้านใหญ่ และเงินจะมีอิทธิพลสูงมากไม่ใช่อุดมการณ์ ดังนั้นประชาธิปไตยเงินสด ซึ่งแหล่งเงินที่มาก็มาจากทุนสีเทา ทั้งหวย บ่อน ยา น้ำมันเถื่อน ตลอดจนเงินที่เกิดจากการโกง ทุจริตคอร์รัปชัน เรียกรับและต่อรองของผู้มีอำนาจ ประชาชนต้องไม่มองว่าเหตุนี้เป็นเรื่องปกติ แต่เป็นสิ่งเลวร้ายที่ทำลายประชาธิปไตย เพราะสุดท้ายประชาธิปไตยเงินสดก็จะยิ่งนำพาประเทศเข้าสู่วังวน วงจรอุบาทว์ การทุจริตคอร์รัปชัน สร้างความขัดแย้งเพราะผลประโยชน์จนหนักยิ่งกว่ายุคแจกกล้วย และเป็นตัวทำลายประชาธิปไตยที่แท้จริง ถ้าประเทศมีปัญหาเพราะประชาธิปไตยเงินสด ให้จำรัฐสภาชุดนี้ไว้ เพราะเป็นผู้ผ่านกติกาการเลือกตั้งแบบนี้ กลับมาใช้ทั้งๆที่รู้ว่าระบบนี้เคยสร้างปัญหาให้ประเทศมาแล้ว พรรคไทยภักดียืนยันมาหลายรอบแล้วว่าเราจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยเงินสด ไม่ยุบไม่รวม พร้อมที่จะต่อสู้กับทุนสีเทา การทุจริตคอร์รัปชัน เพราะเราเชื่อว่ามีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่อยากเห็นพรรคการเมืองสักพรรคยืนหยัดต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand